สวัสดีค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่านยินดีต้อนรับสู่พยากรณ์จักรวาลประจำสัปดาห์นี้กับหมอแพรพรายสำหรับชาวพิจิกที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมสัปดาห์นี้พลังแห่งธาตุน้ำจะส่งผลต่อคุณอย่างลึกซึ้งทั้งในเรื่องของความรู้สึกและการตัดสินใจหลายสิ่งที่คุณเคยปกปิดหรือเก็บไว้ในใจอาจมีโอกาสได้เปิดเผยออกมาอย่างไม่คาดคิดพลังหลักประจำสัปดาห์นี้คือการเปลี่ยนผ่านและการเริ่มต้นใหม่เหมือนสายน้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่องช่วงเวลานี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปล่อยวางสิ่งเก่าเพื่อเตรียมรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะเค หามา ในด้านการงานสัปดาห์นี้คุณจะรู้สึกถึงแรงกดดันจากรอบข้างหรืออาจมีภาระหน้าที่ที่มากขึ้นกว่าปกติงานบางอย่างอาจต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษและอาจต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันหากคุณสามารถควบคุมอารมณ์และใช้สัญชาตญาณอันเฉียบคมก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างสง่างามสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาอย่ากลัวที่จะลองเส้นทางใหม่ๆเพราะจักรวาลกำลังสนับสนุนคุณให้กล้าเปลี่ยนแปลง ด้านการเงินสถานการณ์ยังคงต้องใช้ความระมัดระวังอาจมีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดเกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้านเรือนควรจัดสรรงบประมาณให้รอบคอบและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้อย่างไรก็ตามหากคุณวางแผนการเงินอย่างมีระบบจะสามารถรักษาความมั่นคงได้ดีและอาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากงานเสริมหรือการช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว สำหรับเรื่องความรักชาวพิจิกที่มีคู่แล้วอาจมีความรู้สึกหวั่นไหวหรือกังวลใจในบางเรื่องควรเปิดใจพูดคุยกับคนรักอย่างตรงไปตรงมาเพื่อสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากการงานหรือกิจกรรมใหม่ๆแต่ควรใช้เวลาเรียนรู้กันไปก่อนอย่ารีบร้อนตัดสินใจพลังงานจากจักรวาลในสัปดาห์นี้ส่งเสริมให้คุณกล้าปลดปล่อยตัวเองจากอดีตและเปิดรับความสุขใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา คำเตือนจากจักรวาลสำหรับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้คืออย่าให้ความกลัวในใจปิดกั้นโอกาสดีๆที่กำลังมาถึงจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นพลังของดวงดาวไม่ได้ชี้ชะตาแต่มอบแสงนำทางให้เราเลือกเดินขอให้ชาวพิจิกทุกท่านโชคดีแล้วเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าจากจักรวาลสู่ใจคุณสวัสดีค่ะ